Good morning, my name is จุลดิษย์ ทรงภักดี
Good morning, my name is วัชรพงษ์ อ่วมกัณฑ์ สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงษ์ อ่วมกัณฑ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการที่มีชื่อว่าเกม Computer Inside ซึ่งจุดประสงค์หลักของเกมนี้ก็คือ ต้องการให้ผู้เล่นได้รับความสนุกสนาน ควบคู่ไปกับความรู้ที่ได้ในเกมนั้นครับผม ซึ่งเนื้อหาในเกมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยครับ ในส่วนเนื้อหาที่ 1 จะเป็นการบอกว่าตัวเกมนั้นต้องการจุดประสงค์ใด เช่น เลเวล 1 เนื้อหาจะเป็นการจำแนกระหว่างเว็บไซต์และโปรแกรมซอฟต์แวร์ ถ้าสามารถรับตัวไอคอนเว็บไซต์ได้จะได้ 10 คะแนน แต่ถ้ารับตัวไอคอนซอฟต์แวร์จะได้ลบ 5 คะแนนครับ ในส่วนเนื้อหาที่ 2 เช่นเดียวกับเนื้อหาที่ 1 จะเป็นการบอกว่าตัวเกมนั้นต้องการจุดประสงค์ใดเช่นกัน เลเวล 2 จะเป็นการจำแนกระหว่างตัวแอนตี้ไวรัสและไวรัสคอมพิวเตอร์ ถ้าสามารถรับตัวไอคอนแอนตี้ไวรัสได้จะได้ 10 คะแนน แต่ถ้ารับตัวไอคอนไวรัสคอมพิวเตอร์จะได้ลบ 5 คะแนน จากนั้นจะเป็นการเข้าสู่หน้าเริ่มเกมครับ เมื่อเริ่มเกม องค์ประกอบสำคัญของเกมมีดังนี้ ด้านซ้ายมือบนจะเป็นตัวจับเวลาของด่านนั้น ด้านขวามือบนจะเป็นตัวนับคะแนนของด่านนั้น ส่วนตัวเกมเราจะได้บังคับเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง เปรียบเสมือนตัวแปรสำคัญของเกมนี้ เพื่อรับสิ่งของต่างๆที่หล่นมาจากด้านบน เมื่อหมดเวลาจะขึ้นเนื้อหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับด่านนั้นๆ จากนั้นจะมีการโชว์คะแนนรวมของด่านนั้น และจะมีตัวเลือกให้เลือกระหว่าง เข้าสู่ด่านถัดไป หรือต้องการที่จะปิดเกม เข้าสู่ด่านถัดไปเลือกเครื่องหมายถูก ต้องการที่จะปิดเกมเลือกเครื่องหมายผิด ขอจบการนำเสนอโครงการ Computer Inside แต่เพียงเท่านี้ครับ สรุปผลการนำไปใช้นะครับ ข้อ 1 ผู้เล่นมีความรู้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ข้อ 2 ผู้เล่นมีทักษะในด้านการตัดสินใจ ทั้งนี้ผมก็ขอฝากเกม Computer Inside ไว้ให้ไปทดลองใช้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ